3 สิ่งสร้างกำลังใจให้ตัวเองในวันที่อยากสำเร็จ 1. ค่ะ อย่าเปรียบเทียบหรือสนใจคนอื่น อยากจะทำอะไรให้ได้นะคะ ต้องอย่าละสายตาจากเป้าหมาย อยากให้จิตใจเข้มแข็งมากขึ้นเท่าไหร่ ก็จงอย่าสนใจคนอื่นมากกว่าตัวเองค่ะ อยากจะทำอะไรให้ได้ ต้องจดจ่อและมุ่งมั่นในสิ่งที่อยากทำวันนี้นะคะ หากเราอยากจะตีลูกปิงปองให้ถูกเนี่ย เราก็จะต้องมองที่ลูกอยู่ตลอดเวลา เพราะถ้าเราคิดว่าเราอยากจะตีปิงปองให้ถูก แต่ตาเราเนี่ยไปมองที่คนดูอยู่ตลอดเวลา ทุกคนคิดว่าจะตีถูกไหมคะ ฉะนั้นค่ะ อยากทำอะไรให้ได้เนี่ยต้องโฟกัสที่เป้าหมาย อย่างที่ลูกเกดบอกไปค่ะว่าถ้าอยากเข้มแข็งมากเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องโฟกัสที่ตัวเองมากเท่านั้น อย่าไปสนใจคนอื่น เพราะถ้าเราสนใจตัวเองค่ะ เราก็จะเริ่มต้นพัฒนาตัวเอง คิดอยู่ตลอดว่าจะทำยังไงให้วันนี้เนี่ยมันดีกว่าเมื่อวาน หรือจะทำยังไงให้พรุ่งนี้เนี่ยมันดีกว่าวันนี้ แต่ถ้าเรานะคะมัวแต่สนใจคนอื่นว่าคนอื่นเขาคิดแบบนู้นคิดแบบนี้ เปรียบเทียบคนนู้นคนนี้ เราก็จะไม่มีเวลาสนใจตัวเอง เพราะยิ่งเราเสียเวลาไปกับการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น หรือสนใจคนอื่นมากเท่าไหร่ เรายิ่งไม่มีเวลาค่ะในการพัฒนาตัวเองมากเท่านั้น 2. ให้เวลาตัวเองอ่อนแอบ้าง เพราะเรานะคะไม่จำเป็นจะต้องเข้มแข็งอยู่ตลอดเวลา เราทุกคนค่ะล้วนมีช่วงเวลาที่เปราะบางกันทั้งนั้น มีเวลาที่แสดงออกถึงความอ่อนแอได้ เหมือนกับคนบางคนนะคะที่เขาฟังเพลงบางเพลงไม่ได้เลย คนบางคนนะคะพอได้ยินบางเรื่องก็รับไม่ได้ คนบางคนพอคิดถึงก็น้ำตาไหล ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะเขาเรียกกันว่าผลกระทบชีวิต ถ้าเจอเรื่องเศร้านะคะ ก็ร้องไห้เถอะค่ะ อย่าไปคิดว่าคนเข้มแข็งเนี่ยจะต้องไม่ร้องไห้ ร้องไปได้เลยค่ะ เพราะการร้องไห้เนี่ยคือการซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองมากที่สุดแล้ว 3 ค่ะ เลือกพูดสิ่งดีๆ ไม่ว่าวันนี้นะคะ เราจะเจอเรื่องดีหรือร้ายเนี่ยให้เราคิดว่าโชคดีแค่ไหนแล้วที่เรายังมีชีวิตอยู่ แม้วันนี้นะคะ เราอาจจะเจอเรื่องร้ายๆเนี่ยก็ให้บอกกับตัวเองเลยค่ะว่าไม่เป็นไร วันข้างหน้าเนี่ยเราจะเจอกับเหตุการณ์ดีๆ จะมีแต่คนดีๆเข้ามา จะมีเงินเข้ามา จะมีงานเข้ามา คิดแบบนี้แล้วก็ชีวิตแจ่มใส อยากมีชีวิตต่อไปใช่ไหมคะ และความคิดดีๆเหล่านี้ค่ะ มันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราจริงๆ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ